สวัสดีครับ วันนี้จะมา present TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบสอง นะครับ คานหน้าเดิมๆ คานหน้าเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆ mark จุดเดิมๆนะครับ จุดเดิมๆ ตัวหนังสือชัดๆ ดับเบิลโช้คเดิมๆ เครื่องนิ่ง เดี๋ยวนี้เป็นแก๊สนะครับ ชั่วโมงนี้น้ำมันแพง ต้องเจอแก๊ส เอ็น จี วี เลย โลสองบาท สะใจ โลสองบาท สะใจเลย เครื่องนิ่ง เครื่องไม่หลวมนะครับ นี่เครื่องไม่หลวม เครื่องนิ่งๆ <coughs> เครื่องนิ่งๆ Altis หนึ่งจุดหก เครื่องพันหกนะฮะ ซี เอ็น จี ซี เอ็น จี กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก <coughs> แก๊สหัวฉีด เอ็น จี วี ไมล์แสนสี่ครับ ไมล์แสนสี่ ภายในสะอาด เบาะกำมะหยี่ ฟอกแล้วเรียบร้อย มองข้าง มองข้าง ไฟเลี้ยว มือจับโครเมียม ภายในสะอาดนะครับ เอ่อเขาจะเป็นกำมะหยี่จุดนะฮะกำมะหยี่จุดจุด ดูในกล้องมันอาจจะเหมือนจะเลอะๆแต่ไม่ใช่ฮะมันจะเป็นจุด เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเรียกไม่ถูก ตัวจริงสะอาดแน่นอนครับ <coughs> จับโครเมียม ถังแก๊สครับ ถังแก๊สก็ใช้มาตรฐานของเขานะฮะผมไม่รู้สเปค ไม่รู้สเปค ใช้มาตรฐาน standard นะฮะ โรงงานนะครับ ซี เอ็น จี โรงงาน Toyota Altis ซี เอ็น จี โรงงานนะครับไม่ได้ติดเองโรงงานก็ต้องปลอดภัยกว่าอยู่แล้ว ติดมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ติดมาตั้งแต่ป้ายแดง ทะเบียนชลบุรีนี่ย้าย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 เข้ากรุงเทพให้นะครับ ประตูหลังซ้าย เรียบร้อย ประตูหน้าซ้าย เรียบร้อยรถสะอาดนะครับพร้อมใช้ <coughs> เพจเดิมๆนะครับ ดูรอบคันกัน สีบรอนซ์เงินรถปี สองพันสิบสอง จด สองพันสิบสอง แท้นะครับ ปี สองพันสิบสอง จด สองพันสิบสอง นะครับ ซี เอ็น จี โรงงาน ประหยัดแน่นอน ยุคนี้ น้ำมันแพง ยุคนี้น้ำมันแพง ยังไงก็ต้อง ขอแก๊สแล้วล่ะ ดีไม่ดีขึ้นไปถึงห้าสิบหกสิบนี่ตายเลย อันนี้ปีสองพันสิบสองเราขาย เราขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับไม่แพงครับบอกเลยว่าช่องเรานี่ไม่แพงร้านเรานี่ขายรถไม่แพงผ่อน สามพันเก้าร้อย ตัวรถอย่างเดียวนะไม่รวมประกันชีวิตถ้ารวมประกันชีวิตก็ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย นะฮะ สี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อย ได้ อันนี้ไม่รวมประกันชีวิต ไม่รวมประกันชีวิตตัวรถอย่างเดียว สามพันเก้าร้อย ครับ ผ่อน สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาท ไฟท้ายสวยๆเลย ซี จี โรงงานนี่ประหยัดมากชั่วโมงนี้ต้องกลับมายุคแห่งแก๊สแล้ว เพราะว่าน้ำมันนี่ ไม่มีทีท่าอะไรเลย นะฮะ ก็ตัวนี้เลย ซี เอ็น จี โรงงานนะครับ ไมล์แสนสี่ ไม่รับประกันไมล์ฮะแต่มาแบบนี้เลย ไมล์มาแบบนี้เลยถึงมือเราก็ไมล์แสนสี่ครับ ไม่ได้เขี่ยครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ไม่รู้ ไม่รับประกันไมล์นะฮะแล้วว่ารถเก่าเกินสิบปีแล้วเอ๊ะสิบปีพอดี รถเกินสิบปีพอดี นะฮะ สิบปีพอดีแต่ก็น่าจะแสนสี่นะผมว่าโอ้ภายนงภายในอย่างเงี้ย มือจับก็ยังไม่ถลอกนะ มือปกติพวกนี้มือจับจะถลอก คอนโซลนี่ก็จะต้องเป็นรอย ผมก็ว่าก็น่าจะ ภายในสะอาดอ่ะไม่โทรมอ่ะไม่ยังไม่โทรมเลย อันนี้ เอ บี เอส โชว์นี่เดี๋ยวเข้าศูนย์ให้นะครับ เอ บี เอส โชว์ไม่รู้เป็นเพราะอะไรรถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราเข้าศูนย์ให้เลย เพราะว่ามีน้องทำงานอยู่ที่ศูนย์ Toyota นะครับตรวจเช็คฟรีช่วงล่างไม่มีดังนะครับ <coughs> ขับเทสมาแล้วช่วงล่างดีแน่นปึก ไม่มีดัง ช่วงล่างไม่มีดัง ช่วงล่างไม่มีดังขับเกือบดี